บัวขาวอ่ะจริงๆแล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชาแต่เขาไม่ยอมรับ มันก็คล้ายๆกับคนปลอมตัวเข้ามาในไทยแหละ พอดังปุ๊บลืมตัวเองว่าตัวตนเองมาจากไหนอะไรมาจากไหนมันหลอกคนอื่นอ่ะหลอกได้แต่หลอกคนตัวเองอ่ะหลอกไม่ได้
ยังไม่จบง่ายๆค่ะกับประเด็นชาติกำเนิดของบัวขาว ที่แม้เจ้าตัวจะออกมายืนยันนะคะว่าฉันนี่แหละเป็นคนไทย แต่ล่าสุดค่ะมีหนุ่มเขมรรายหนึ่งค่ะเขาได้ออกมายืนยันด้วยนะคะ บอกว่าแท้จริงแล้วบัวขาวเป็นคนเขมรอย่างแน่นอน ส่วนเหตุผลที่บัวขาวไม่ยอมรับในชาติกำเนิดของตัวเองจะเป็นเพราะอะไรติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ
บัวขาวอ่ะจริงๆแล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชาแต่เขาไม่ยอมรับ
อ๋อจริงอ่ะ
บัวขาวเป็นคนกัมพูชาเอา ตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้วมาถึงปัจจุบันนี้บัวขาวเคยต่อยกัมพูชาไหม บัวขาวไม่เคยต่อยเพราะว่ามันเป็นญาติเดียวกัน
มันอันนี้เป็นข้อมูลอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องอะไรครับเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้มีข้อสงสัย
เรื่องจริง เขามาสู้เพื่อเพื่อคนไทยเขาก็ พอเขาดังเพื่อคนไทยเขา อยู่แต่ในลมเย็นเพื่อคนไทยเขาก็ไม่ไม่ยอมรับอยู่แล้ว
อุ้ย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
นะ มันไม่ใช่
ผม
โอ้
ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อน
มาอ้าว อ้าวเคยเคยเคยได้ยินไหมอ่ะ
ครับ
เคยได้ยินไหมใบไม้อ่ะมันมันร่วงจากต้นไหนก็ใบต้นนั่นแหละ
ครับ
อ่า
อ๋อ
บัวขาวไม่อยู่ดังอยู่ในไทยมันก็เป็นคนไทยแหละแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก
โอ้ ขอบขอบคุณมากครับพี่
ก็ ครับมันก็มันก็มันก็คล้ายๆกับคนปลอมตัวเข้ามาในไทยแหละ พอดังปุ๊บลืมตัวเองว่าตัวตนเองมาจากไหนอะไรมาจากไหนก็เออคิดคิดว่าเลาะเขาได้เลาะเลาะใจตัวเองได้ไง เจจริงๆแล้วมันเลาะตัวเองไม่ได้หรอกมันเลาะคนอื่นอ่ะหลอกได้แต่เลาะคนตัวเองอ่ะเลาะไม่ได้
จริงอ่ะ
ตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้วมันไม่เคยสู้กับคนกัมพูชาเพราะว่ามันไส้เลือดเดียวกันไงมันไส้เลือดกัมพูชาไง
ขอบขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
หนุ่มเขมรรายนี้ค่ะได้ออกมายืนยันว่าแท้จริงแล้วบัวขาวเนี่ยเป็นชาวกัมพูชาอย่างแน่นอน พร้อมทั้งวิเคราะห์เรื่องนี้นะคะ บอกว่าบัวขาวอ่ะจริงๆแล้วเป็นคนกัมพูชา แต่เขาไม่ยอมรับตั้งแต่ไหนตอนไหนแล้ว บัวขาวเคยต่อยกัมพูชาไหม บัวขาวก็ไม่เคยต่อย เพราะว่ามันเป็นญาติเดียวกัน เรื่องจริงๆเนี่ยเขามาสู้เพื่อคนไทย เพราะเขาทำเพื่อคนไทย เขาอยู่แต่ในร่มเย็นเพื่อคนไทย เขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วเคยได้ยินไหมใบไม้มาร่วงจากต้นไหนก็ไปต้นนั้นแหละ บัวขาวมาอยู่ดังอยู่ที่ไทยมันก็เป็นคนไทย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก มันก็คล้ายๆกับคนปลอมตัวเข้ามาในไทย พอดังปุ๊บก็ลืมตัวเองว่ามาจากไหน คิดว่าหลอกเขาได้หลอกใจตัวเองได้ไง แต่จริงๆแล้วมันหลอกตัวเองไม่ได้ งานนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตไทยถึงกับสงสัยค่ะว่าเขาไปโดนตัวไหนมาเนี่ยถึงได้มโนเป็นตุเป็นตะขนาดนี้ และยังตอบกลับไปด้วยนะคะว่าให้ทางผู้จัดเขมรเนี่ยควรมาเคลียร์เรื่องค่าตัวของบัวขาวให้เรียบร้อยซะก่อนนะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ